ไปอยู่ฝั่งนั้นนะเพราะว่าติด
หนึ่งสอง
ติดแพตตี้
ตรงนี้ครับหนึ่งสองสามกดไลค์ทีหนึ่งครับกดไลค์หน่อย โอเคหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่ง โอเคครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
แนบอีกรูปฮะหนึ่งสอง หนึ่งครับ อ่าโอเคครับซ้ายนิดเดียวฮะ โอเคมาพร้อมครับ ครับหนึ่งสองสาม
ป้อนป้อนป้อน
อีกครั้งนะครับ หนึ่งสอง
ตรงนี้นะครับหนึ่งสอง รูปหนึ่งครับหนึ่งสอง
พรุ่งนี้งานอะไรเนี่ยช่องสามมันโคตรทรหดเลยนะตั้งแต่เช้ายันเย็น
น่าจะหมายเดียวอะนะ
แต่วิ่งกันหมายเดียว
เออแกไปไหนวะ วิ่งในเมืองดิ
เออในเมือง
เฮ้ยเขาเป็นผู้หญิงบอบบาง
โอเคครับหนึ่งสอง
เปิดไม่ออก
ตรงนี้นะครับ
เพราะเดี๋ยวนี้เขาเราวิ่งกับเรียมด้วยแล้วบางทีลูกค้าเราต้องไปอีก
ได้เอามาเดี๋ยว เอาไม้มาไว้ซะ
โอเคอีกครั้งนะครับผมพร้อมครับหนึ่งสองสามครั้งนะฮะ พร้อมครับหนึ่งสอง
พ่อชมพู่อยากแกสองคนเนาะ
วันไหน
พรุ่งนี้
น่าจะไอเต่าด้วยมั้งเห็นไอแจนบอกจะให้ไปสองที
อ๋อแล้วใครสัมมา
น่าจะเป็นชมแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวนะสามเจ็ดนี่คือจบแล้วใช่ไหม
เออเรื่องอะไรกันวะ แกเก็บข้างในปะ
ก็ถ้าไม่มีใครอยู่เก็บก็กลับค่ะ
ฉันเขียนดอเด็กนะ
อยู่เก็บด้วยเหรอวะ
ไปเก็บเอาไปเอาไม้ให้ไง
เออไม่เก็บอ่ะคือเขากลับแล้วก็กลับ
อ่ะ ขยับซ้ายนะฮะโอเคขยับเสร็จแล้ว อ่ะเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
แกยกอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
แกยกอันเดียวเดี๋ยวเขายกของตัวเอง
อีกนิดนึงครับ
ไม่ยก
โอเคโอเคคุณแอมอีกอีกครั้งด้วยนะครับ
เงยหน้า
ขอบคุณครับ โอเคเอ่อพี่กบเข้าอีกนิดนึงครับขอบคุณครับ แรมเดินหน้านิดเดียวฮะกับแกงส้มเข้าอีกนิดนึงครับ โอเค อ่าพร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม
มันไปมากกว่านี้ไม่ได้เลยดิ
ครั้งนะครับ หนึ่งสองสาม ใจได้นะ นะครับอีกรูปนะฮะอีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่สัมภาษณ์นะถ่ายรูป
ขอกล้องนี้ต่อนะครับโอเคครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม ขอกดไลค์ทุกท่านหน่อยนะครับหนึ่งสองสาม
แท็กหมด
ต่อกล้องนี้นะคะ
ครับ
กล้องนี้ค่ะ
เลยติดแท็ก
โอเคค่ะหนึ่งสองสามกดไลค์ไว้ค่ะหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งค่ะ
อีกครั้งนะครับคุณนั้นป้ายมาข้างหน้านิดนึงฮะโอเคครับผมพร้อมครับ กดไลค์ค้างมาก่อนนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับ หนึ่งสองสามสักครู่นะฮะ ดันป้ายเข้ามาลงนิดนึงขอบคุณครับอีกทีนะฮะ เอ่อกบทุกคนยกกดไลค์อีกทีครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม
ไม่ต้องบายเลย แค่ไว้เอ้ยแค่ตัดไป
กล้องนี้ต่อนะครับ
มันจะไม่เหมือนอันแรก
โอเคครับหนึ่งสองสาม
ๆเออ
ขออีกทีครับ
กว่าจะเสร็จ
แป๊บนึงนะครับ
อีกครั้งนะฮะแกงอีกนิดนึงโอเคอีกครั้งนะครับ หนึ่งสองสาม
ต่อล่างนิดนึงครับผม อีกทีนะครับผม อีกทีนึงนะครับหนึ่งสองสาม
เอาไปอ่ะ ไม่ใช่ครับไม่มีป้ายไม่มี ขอกดไลค์อีกทีนะฮะทุกท่านครับพร้อมครับผมงานไหมครับหนึ่งสองสามครับก่อนครับ โอเคครับ
เก่งเว้ย ขอบคุณนะ
เดี๋ยวหนูเข้าละ เจอกันข้างใน
เยอะ ยังไม่อีกก็ได้